ยุคเก้าสิบน่าจะรู้
โอ้โหบอลถูกคู่ครับคู่นี้ศูนย์สี่ครับผมว่าศูนย์สี่ครับคู่นี้เอาละครับ สายทวงได้เรียบร้อย จากหมายเลขเก้าสิบเก้าครับได้แก่
เดี๋ยวหาก่อน จิรายุ
พีเคโชคอนันต์จากอยุธยา ปะทะสไลด์ธุรกิจปทุมธานีส่วนกรรมการมาจากสระบุรีสามจังหวัดเลยวันนี้ ยิงลูกนี้เฮ้ยเข้าไปเลย จากหมายเลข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 อะไรวะ เก้าเก้านะครับโอ้โหไล่ครับสามประตูต่อ
ไปเอาแล้วไม่โอกาสโอ้ยิงดี
ไม่ได้
มานิดเดียวไปไปแล้วครับแหมตัวใหญ่แล้วคล่องซะด้วยแล้วยิงลูกนี้
ปัดไม่ออกครับจากหมายเลข
เก้าสิบเก้านะครับต่อที่หนึ่งในสาย
เก้าครับโอ้โห
B นะครับก็แข่งสไตรเกอร์นะครับแล้วคู่สองคู่ที่สองก็ระวังสไตรเกอร์ก็เข้าไปพบกับ บี เคนะครับในรอบรองใช่ไหม
อ้าวเข้าเฉยครับลูกนี้หมายเลขเก้าสิบเก้าครับซัดเต็มข้อรอดเต็มแข้งครับโอ้โหลูกนี้
ของอะไรเอ่ย
กดลูกซ้ายครับเก้าสิบเก้าครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
บีเคใช่ไหม น้อง น้องเชลซี
น้องเชลซี
ก็ชื่อบ้างนะจังหวะนี้ ผู้สาประตูจะเป็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ในจังหวะนี้มาร์คมาร์ค โอ้โหยิงนี้
หมายเลขเก้าเก้าสิบเก้า
หมายเลขเก้าสิบเก้านะครับเชลซี โอ้เชลซี
เนี่ยไอ้สอนทุกผู้มือดูเขายิงอย่างดูยิงอย่างเขายิงกันข้อ
ขอที่มันร้ายจังหวะนี้ครับโดนยังไม่ได้บอลตกตาเลยก็ใส่ซ้ายไหมใส่ซ้ายแล้วนี่ก็เข้าไปเลยอีกแล้วครับ
เก้าเก้า
หมายเลขเก้าสิบเก้าเชลซีนะน้องเชลซี หนีไปสิบหนึ่งต่อหนึ่ง พี เคช่วงนั้นเปิดเรียกเข้ามาผ่านหน้าประตูไปแต่ยังได้อยู่ครับจากนี้พีเคจะโยกหลบโยกแล้วก็แล้วก็ใส่เข้าไปจะได้ครับเชลซีนะฮะ
แล้วก็หมดเวลา พีเคพีฟ่าฟีฟ่าพีเคเอาไปซ้ายพีเคยิงเรียบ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 เลย
จากผลงานของเชลซีนะครับมา
สองประตูต่อศูนย์ครับพีเคเท่านั้นออกนำไปแล้ว
โอ้โห
ออกครับ สามตัวเลยครับโอ้โห
คู่ต่อไปนะครับ
ต่อไปครับ
สไตรเกอร์จะพบกับทางด้าน บี เค Academy
เย้ จากหมายเลขเก้าสิบเก้าครับได้แก่
จิรายุหวานฉ่ำหรือว่าน้องเชลซีนะครับ
สี่ประตูหนึ่งครับ มาครับพีเคโชคอนันต์ตัดเกมบุกอย่างต่อเนื่องพีเคโชคอนันต์ปาดไปลูกนี้ยิงเยี่ยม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 
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
จากหมายเลขเก้าสิบเก้าครับ
เก้าสิบเก้า โอ้โหครับยัง
ยังอยู่หัวใจยาวแล้วก็โห
ไล่มาแล้วสองประตูต่อสามครับสำหรับ Pk โชคอนันต์ เชลซีนะครับผมโชคอนันต์ โอ้โหเยอะไปหมดเลยอ่ะโค้ชถอยเลยนะครับโค้ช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 ใจเย็นครับ โอ้โห ยิง เชลซีนะครับโอ้โหโอ้โหเสมอ สามประตูต่อสามครับโอ้โห แต่คู่ตีจิ๊บนั้นไปติ๋ง
นักกีฬาเข้าแถวเลยนักกีฬาไปเข้าแถวเลยครับ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรครับเก่งแล้วครับเก่งแล้ว
ขอสมาธิครับ หนึ่งลูก
ไกลไกลได้เปล่า ไม่นึกไม่ฟันไม่ได้มันใหญ่
นักกีฬาเข้าแถวเลยนักกีฬาไปเข้าแถวเลยครับ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรครับเก่งแล้วครับเก่งแล้ว
เก่งแล้วเก่งแล้ว
ครับเดี๋ยวขอเวลาเปิดใต้เปิดเพลงเบาๆไปก่อนเบาๆเดี๋ยวขอเวลาเซตนะครับให้นักกีฬาได้กินน้ำกินท่าพักเหนื่อยแล้วก็เดี๋ยวขอเวลาเซตสักเซตระบบเซตทีมงาน
ขอเสียงปรบมือนักกีฬาเลยครับ แชมป์ปีนี้ได้แก่ Pk โชคอนันต์